ไหน ไหน เมื่อวานไปหาหมอมาเหรอ โอ้โห โอ้โห เมื่อวานไปหาหมอมาเหรอ ล่ะ ล่ะ ไหน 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 กะทิไหน ไหน คอย คอย ใครกัดผ้าห่ม ใคร ใครกัดผ้าห่ม ฮะ ใครกัด บอกยายสิ นั่งเฉยๆ คอย ไปคอยนึก คอย คอยก็เร็วๆ คอย คอย คอยสิ หวัดดี หวัดดี หวัดดียายก็หวัดดี หวัดดี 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 รักกัน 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 หวัดดี หวัดดี หวัดดีเลย หวัดดี หวัดดี มา มา รักกัน รักกัน โอ้ย รักกัน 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 หวัดดี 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 ดื้อ ใครดื้อ ใครดื้อ กะทิดื้อใช่ไหม เอาหวัดดีก่อน หวัดดียายก่อน โอ้ย โอ้ย กัดผ้าห่ม กัดผ้าห่ม ใครกัดผ้าห่ม ฮะ มา หวัดดีก่อน หวัดดี หวัดดี เออ หวัดดี ใคร ใครกัดผ้าห่ม ฮะ ใคร ทำหูลู่เลย ใครกัดผ้าห่ม บอกยายก่อน เร็ว บอกยาย หืม กัดทำไม หนูกัดผ้าห่มทำไม หูลู่เลย หูลู่เลย บิงกี้ บิงกี้ เออ มา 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 เออ คอย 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 โอ้โห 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 ไปตรวจเลือดอีกแล้วเหรอ เมื่อวานไปตรวจเลือดอีกแล้วเหรอ ฮะ ฮะ โอ้ย เตรียมผ่าตัดอีกแล้ว โอ้โห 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 เตรียมผ่าตัดอีกแล้วเหรอ เหรอ อือหือ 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 หมอบอกอ้วนนะเนี่ย หืม หมอให้ลดน้ำหนักอีกแล้ว ลดอาหารอีกแล้ว ฮะ โอ้โห น้ำหนักขึ้นเนี่ย หืม หมอดุยายเลย หมอดุยายเลยเนี่ย ต้องลดน้ำหนักอีกแล้ว ทำไงเนี่ย หิวสิ หืม หืม หิวสิ หิวสิ ไอ้ยะ ไอ้ยะ <laughs> อะ กะทิ โอ้โห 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 สำนึกผิด สำนึกผิดล่ะ ล่ะ สำนึกผิดล่ะ ฮะ โอ้โห สำนึกผิด กัดแต่ผ้าห่มอะ หมดแล้ว ไม่มีด้ายจะเย็บแล้ว ล่ะ ใคร ทิใช่ไหมกัดผ้าห่มอะ ฮะ กัดผ้าห่มอะ ฮะ หูลู่เลย <laughs> หูลู่เลย หูลู่เลยล่ะ ฮะ โอ้โห บิงกี้ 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 ถ่ายรูปไม่เห็นเลย มันมืดไปหมดเลยเนี่ย หืม หืม จะเล่นกับยายเหรอ เล่นกับยายเหรอ เออ เออ ลดน้ำหนักแล้ว ลดน้ำหนักอะ ซื้ออาหารลดน้ำหนักมาแล้วเนี่ย หืม หืม อื้อหือ กว่าจะกินหมดในลีลา ลีลาจริงๆ เลย ผ่าตัดไม่ได้เลยเนี่ยน้ำหนักเยอะ ทำไงอะ ทำไงอะ โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บยายเจ็บ กัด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  โอ้โหมันเคี้ยวมันเคี้ยว ก็มันเคี้ยว กัดเบาๆสิลูก โอ้ โอ้ทำไมไม่เล่นกะทิล่ะ โอ้กะทิอะ ทำไมไม่เล่นกะทิล่ะ